ในยุคตอนปี สองพันสี่ เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ทำที่ rebranding เนี่ยเราบอกว่าเป็นเรื่องของความสุขคือทุกอย่างมาตลอดเวลา และเราก็ยังมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ห้าจุดศูนย์ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยความสุขคือทุกอย่างจริงในในเรื่องนี้นะครับ เราขอมีส่วนร่วมแล้วกันนะฮะในการที่จะเติมเต็มในเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วในการที่เป็นส่วนร่วมวันนี้เนี่ยผมหยิบเอาเรื่องของความเหมือนก็คือนะฮะแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าเป็นเรื่องของทางความท้าทายเช่นเดียวกัน ก็คือเรื่องของสุขภาพเข้ามาใช้เนี่ยนะครับกับในทุก generation นะฮะที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำยังไงที่ว่าต้องบอกนะครับว่าออกตัวไว้ก่อนเลยว่าในฐานะเป็นบริษัทประกันเนี่ยนะฮะซึ่งมีส่วนในการที่จะร่วมในเรื่องของการที่ว่าดูแลในเรื่องของความคุ้มครองก็ดี ดูแลในเรื่องของการที่ว่าออมผ่านระบบประกันก็ดี แล้วก็แน่นอนผมใช้คำว่าดูแลเรื่องค่าการบริหารค่าใช้จ่ายนะฮะในเรื่องของความคุ้มครองสุขภาพผ่านทางบริษัทประกันก็ดีเนี่ยเราอยากจะทำออกมาเนี่ยให้ตอบโจทย์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในมิติของความคุ้มครองต่างๆเนี่ยให้ครบกับกลุ่มเป้าหมาย ก็คือทุกคนอยากจะทำจริงๆ มีความพยายามตั้งใจว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่จริงๆแล้วเนี่ยในภาพของเราเนี่ยเราควรจะก้าวข้ามออกมาจากกรอบ และเป็นในมิติของการที่ว่าทำยังไงที่จะเติมเต็มนะฮะให้กับการดูแลในเรื่องของสุขภาพได้กับพยายามกับทุกคน ต้องใช้คำว่าพยายามนะครับ เพราะว่าไม่สามารถยังไม่สามารถที่จะทำได้กับทุกคน แต่ว่าพยายามที่จะเดินข้ามกรอบของความเป็นเรื่องของว่ากรอบเดิมๆของ conventional ประกัน ภายใต้โลกใหม่จริงๆเนี่ยนะฮะที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโลกที่ว่าเราเห็นภาพของการที่ใช้ Data ได้เรื่องของ Big Data ที่ออกมาใช้เนี่ยนะครับแน่นอนนะฮะอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายการยินยอม พี ดี พี เอ ทุกอย่างอะไรพวกนี้ให้ครบถ้วนนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ทางทีมงานพิธีกรได้กล่าวไปที่ต้นนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่การใช้กฎเกณฑ์ใหม่ๆหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าทำยังไงที่เราอยากจะทำโดยใช้ Data เข้ามาทำยังไงที่เราจะใช้ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีเข้ามาใช้ให้เป็นประโยชน์มากขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะเราต้องยอมรับว่าเราอาจจะมีการที่ว่าทำอะไรที่เรียกว่าเป็นไกลตัวของเราออกไปนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่ใช่ไกลเกินไปเนี่ยนะครับ เช่นเกี่ยวกับเรื่องของตัววงที่เป็น Ecosystem ของชีวิตของคน ไม่ใช่วง Ecosystem ของประกันนะครับ แต่เป็นวง Ecosystem ของการดูแลชีวิตของคนในเรื่องของสุขภาพมากกว่า เช่นเรื่องของอาหาร เช่นเรื่องของการออกกำลังกาย เช่นเรื่องของไอ้ตัว Biotech ต่างๆ ที่จริงๆแล้วเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนกับทางด้านของชีวิตของคนในเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ จริงๆไม่ใช่ Biotech นะเรื่องของ Bio มากกว่าเนี่ยนะฮะที่ที่ที่ออกมาเนี่ยเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นที่มาที่วันนี้เนี่ย เอ็ม ที แอล เองก็พยายามที่จะมองในด้านขึ้นมา ผมมีผู้บริหารอีกสองท่านเนี่ยนะฮะคนหนึ่งคือคุณนาเดีย ซึ่งดูในเรื่องของตัว Fuchsia Tech Fuchsia Innovation กับ Fuchsia Venture Capital นะครับซึ่งเดี๋ยวเดียอาจจะแตะให้ฟังได้บ้างนะฮะในเรื่องของว่าจริงๆวันนี้ วี ซี ของเมืองไทยประกันชีวิต Venture Capital เนี่ยไปลงในเรื่องของไอ้ตัว Food Tech ในเรื่องของเทคโนโลยีบางตัวอะไรพวกนี้แล้วเราเชื่อว่าเราสามารถที่จะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้กับในการที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยได้ ตรงจุดนี้นะฮะคุณปณัฐซึ่งก็เป็นผู้บริหารที่ดูทางด้านของตัว Product นะฮะเป็นคนที่ต้องดีลกับระบบเรื่องของ Data หลายๆอย่างแล้วก็นำเอา User Experience เหล่านี้เข้ามาพัฒนาในเชิงของแบบประกันที่วันนี้เนี่ยอยากจะข้ามขอบของการที่ว่าเป็นไอ้ conventional ประกันปกติหรือแบบประกันที่พวกเราเคยคุ้นกันว่าอายุเอ่ยได้ถึงแค่นี้ความคุ้มครองเองเนี่ยนะครับถ้าเคยเป็นโรคมาแล้วไม่ cover หรืออะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะทำอะไรพวกนี้แล้วก็ตรงไปตามกับเฉพาะตัวคนมากขึ้นหรือที่ใช้คำว่าเป็น personalize มากขึ้นนี่นะครับ ก็ ผมให้เห็นภาพในภาพที่โชว์นี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมใช้กรอบที่เรียกว่าเป็น Super Health ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแพ็กเกจของคนตัวใหญ่อย่างเดียวแต่ว่าพยายามที่จะให้ครอบคลุมและเข้าถึงได้ถึงทุกคนใช้คำว่าเป็นเรื่องของ democratize นะของการที่ว่านำเรื่องของ health เรื่องของสุขภาพเข้าไปให้นะก็คือการเข้าถึงได้ในทุกกลุ่มนั่นนั่นคือสิ่งที่จะเห็นภาพนะครับ ผมขออนุญาตให้ทางคุณปณัฐเป็นคนที่ลองไล่ให้ฟังในเรื่องของสินค้าคร่าวๆนะ นะฮะเชิญ
ครับขอบคุณครับคุณสาระก็อย่างที่คุณสาระเรียนนะครับท่านว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วแล้วก็หลากหลายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น philosophy ในการพัฒนา Product เราเนี่ยจากเดิมที่เราเป็น inside out ก็คือเราคิดว่าอะไรดีสำหรับลูกค้าเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็น outside in ก็คือเราคุยกับลูกค้าเราฟังลูกค้าเยอะขึ้นมากนะครับว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไร ก็เห็นว่าสามหมุดหลักๆที่อยู่ในหน้านี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือเรามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับนี่ยกมาเป็นตัวอย่างหกตัวนะครับก็ไล่ตั้งแต่สำหรับคนตัวเล็ก housekeeping จนถึงสำหรับที่เป็น comprehensive เลยก็คืออย่าง Elite Health Plus ที่คุ้มครองสูงสุดถึงหนึ่งร้อยล้านนะครับหมุดที่สองที่เราพยายามทำนอกจากความหลากหลายของ Product เนี่ยก็คือความคุ้มครองเราพยายาม push the boundary ให้คุ้มครองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอย่างที่โชว์อยู่ในสไลด์เนี่ยคือเราคุ้มครองสูงสุด เก้าสิบถึงเก้าสิบ ปีแล้วก็ต่ออายุได้ถึงเก้าสิบเก้าตอนนี้สูงสุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกหมุดหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ personalization นะครับก็คือทุกคนเนี่ยไม่ได้มีความต้องการเหมือนกันนะครับแต่ก่อนเนี่ย แพ็กเกจตรวจสุขภาพกับคุ้มครองบุตรเนี่ยฝังอยู่ใน Elite Health แต่ว่าเราฟังลูกค้าและลูกค้าบางท่านบอกผมไม่เห็นอยากได้อย่างนี้เลยครับเราก็ถอดออกมาลูกค้าสามารถเลือกซื้อเป็นชิ้นได้รวมถึง อย่างค่ารักษา โอ พี ดี แต่ก่อนเนี่ยลูกค้าต้องซื้อพร้อมกัน โอ พี ดี ไอ พี ดี นะครับนี้เราก็ถอดออกมาเป็นเจ้าแรกนะครับที่เราถอดออกมาเป็น โอ พี ดี ชิ้นชิ้นเดียว ก็เราทำมาหลายอย่างทำมาเยอะแต่อย่างที่คุณสาระเรียนนะครับ ก็คือว่ามันยังพัฒนาได้อีกนะครับ เราก็จะไม่หยุดพัฒนาตรงนี้ แล้วก็ Product เนี่ยเป็นแค่หมวดเดียวเท่านั้นในการตอบโจทย์ลูกค้านะครับ มันจะมีเรื่องของ Service เรื่องของ Ecosystem ต่างๆ ด้วย ซึ่งเดี๋ยวพี่เดียกับคุณสาระจะเสริมต่อไปครับครับ
คือ ขอขอแตะกลับไปที่ตัวผลิตภัณฑ์นะฮะในในหมวดของตัวอันนี้คือในหมวดของตัว protection อย่างที่ ก้องปนัดเนี่ยนะฮะปนัดได้ได้เล่าให้ฟังเนี่ย จะเห็นเลยว่าจริงๆวันนี้เนี่ยผมผมต้องลองยอมรับว่าสังคมผู้สูงวัยเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ตัว population ของคนไทยเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โต ตามไอ้เทรนด์ที่ที่จะเห็นภาพเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนนะฮะ ถ้ามองเนี่ยเราพยายามที่จะทำยังไงที่เราบอกว่าน่าจะพยายามที่จะตอบโจทย์ให้กับคนไทยได้มากขึ้น ในหลักการเนี่ยนะเพราะฉะนั้นการที่ยืดอายุออกไป Elite Health แต่เดิมเนี่ยผมรู้สึกว่าการอายุสุดท้ายในการที่จะซื้อได้เนี่ยแปดสิบปีนี่ถือว่าเป็นอายุที่วันนี้เนี่ยนะฮะก็เยอะอยู่แล้วแต่วันนี้จะเห็นเลยว่าเราเปลี่ยนไปเราลองปรับเรื่องของทั้ง Elite Health หรือตัว D Health เนี่ยนะครับเรียกว่าให้ยืดไปจนถึงอายุเก้าสิบปียืดไปที่นี่หมายความว่า ซื้อได้จนถึงอายุซื้อได้เนี่ยอายุเก้าสิบปียังซื้อได้นะครับผมยังดีใจเลยนะอันนี้อันนี้ไม่ได้ทำออกมานะนะแต่ว่าจริงดีไม่ดีคุณพ่อผมมีโอกาสที่จะซื้อได้เนี่ยอายุแปดสิบเจ็ดนี่น่าจะเอาอยู่ เนี่ยนะครับแต่แน่นอนต้องต้องไปดูเรื่องของสุขภาพเรื่องอะไรแต่ความคุ้มครองเองเนี่ยจะเห็นเลยว่าแล้วก็ยาวไปถึงเก้าสิบเก้าจริงๆเราอยากจะเหยียบให้ไปถึงร้อยนะนะฮะซึ่งเชื่อว่าจริงๆก็คงจะออกมาให้ให้ให้ได้ตรงจุดนี้ขึ้นมาร้อยกว่าขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่าเราเล่นกับเด็ก ให้ชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นเด็กที่ตั้งแต่เรื่องของตัวหกสิบวันขึ้นมาเนี่ยนะครับจริงๆเราก็เล่นออกมาจะหกสิบหรือสามสิบนะคุณหกสิบ
สามสิบวัน
สามสิบวันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เล่นออกมาให้กับเด็กเนี่ยนะครับที่เรียกว่าเป็น D Health นะฮะแล้วก็เป็นความคุ้มครองที่จริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มแพ็กเกจทั้งหมดวันนี้เราไม่อยากจะทำเป็นอะไรที่ทำซื้อออกมาแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้หรือใช้ไม่พอ ในหลักการแต่ขณะเดียวกันเราไม่อยากจะให้ over insure ในบางเรื่องในสิ่งที่ไม่มีความรู้สึกว่าไม่ได้ใช้นะเพราะฉะนั้นทางซ้ายมือที่เห็นอย่างที่คุณปนัดว่าเนี่ยนะครับหลายๆเรื่องเราแยกออกมาเป็นการที่ว่าซื้อเป็นโมดูลได้หมด จะเห็นภาพเลยนะฮะเอาง่ายๆนะครับแต่เดิมเราเคย bundle ทุกอย่างเข้าไปเนี่ยวันนี้เราเปลี่ยนไปว่า เรื่องของ maternity เนี่ยนะครับเรื่องของการคลอดบุตรหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือถ้าซื้อเพิ่มได้ ถ้าอยากจะซื้อแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องอยู่ในแพ็กเกจต่อไป ใช่ไหมครับอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่เป็น personalize มากขึ้นหรือบางคนอาจจะมองเรื่องของตัวว่า well-being คืออะไรเรื่องของจริงๆไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ก็ตามผมว่าประเด็นหนึ่งที่เรามีปัญหากันตลอดคือเรื่องของ fund อันนี้พูดแบบตรงๆส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วความคุ้มครองไม่เคยพอในเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไปทำให้ตัว study จากประสบการณ์ของลูกค้าเองเพราะฉะนั้นเราใส่เข้าไปเรื่องของฟันเพิ่มขึ้น ของเดิมถามว่ามีไหมมีแต่ซื้อเพิ่มได้อีก นะฮะในเรื่องของ well-being นะครับแล้วก็ไม่ใช่บอกว่าแค่เรื่องฟันนะ สายตา วันนี้มีประเด็นเยอะมากในเรื่องของสายตาต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแยกซื้อได้แต่ต้องบอกว่าบางท่านก็เป็น
แล้วก็ตัว biotechnology ซึ่งในวงของการลงทุนเนี่ยเราเป็น geography agnostic ก็คือเราสามารถลงทุนได้ทั่วโลก ตัวอย่างหลักๆเลยที่เราลงทุนไปแล้วก็เหมือนกับอยากจะเอา knowledge ตรงนั้นเข้ามาใช้กับเมืองไทยประกันชีวิตหรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อประชาชนต่อไปเนี่ยก็คือมีตัวอย่างหนึ่งคือเป็นบริษัทที่อเมริกาที่ชื่อ EpiBone นะคะก็คือเป็นแพลตฟอร์มในการสร้างแล้วก็ปลูกกระดูกนะคะจากสเต็มเซลล์ของเราเอง หรือจากเนื้อเยื่อของเราเอง เพราะว่าทุกคนเชื่อว่า เดียเดียเชื่อว่าทุกคนนะคะ even ตัวเดียเองตอนนี้เราก็อายุเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือเข่าเสื่อม ข้อศอกเสื่อม ข้อขาเสื่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งบางทีบางคนที่ชอบเล่นกีฬา extreme อย่างคุณสาระเป็นต้นนะคะ ก็มีการสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ เกิดการที่ต้อง need ในการซ่อมแซม แต่ปัจจุบันหรือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการซ่อมแซมเนี่ยมันคือการซ่อมแซมจาก foreign object ก็คือของเช่นไทเทเนียม หรือว่าเอาเอ่อเป็นเหมือนกระดูกสัตว์นะคะมามาใช้ทดแทน แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีสามารถที่จะทดแทนด้วยการสร้างจากโครงสร้างของเราเองได้แล้ว คือมี ทรี ดี printing มีการปลูกใน lab นะคะ ตอนนี้เนี่ยคือทำ human trial ไปแล้วด้วย ประเด็นของมันคืออะไร ประเด็นของมันก็คือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยแบบประกันจะต้องตามของแบบนี้ให้ทันนะคะ การที่ปนัดออกของมาเป็นชิ้นๆ เช่นเรื่องการคลอดบุตรหรือ โอ พี ดี ใครจะไปรู้ว่าในอนาคตสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นการปลูกถ่ายกระดูกของคุณก็ได้ ที่ที่พอเทคโนโลยีมัน push ไปถึงจุดๆนั้นเนี่ยประกันจะตามทันหรือเปล่า อันนี้คือเป็น need ที่สำคัญมากในการที่เราจะต้องมี vision หรือว่ามี visibility นะคะ อีกอันนึงคือ พูดปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกคนเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น โรคที่จะตามมามันบางทีมันไม่ได้เป็นโรคที่ร้ายแรงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ใช่เป็นมะเร็งเท่านั้น แต่ว่าโรคที่ตามมาที่อยู่กับเราทุกวันคือ เอ็น ซี ดี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหัวใจของพวกนี้เนี่ยเราสามารถใช้ชีวิตปกติได้ไหม สามารถใช้ได้ แต่ว่าประกันเข้าถึงไหม ตอนนี้ยังมีดีเบตกันอยู่เยอะมากนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราอยากที่จะ make sure ว่า ประกันสามารถเข้าไปตอบโจทย์กลุ่มคนนะคะ ซึ่งจริงๆเราก็เป็นตัวเราเอง พ่อแม่เราญาติพี่น้องเราทั้งหมดนี่แหละ สามารถที่จะเข้าไป touch กับเขาได้ อีกตัวหนึ่งที่เราไปลงทุน เราเลยลงทุนใน Food Tech ค่ะ ชื่อ Alchemy นะคะ Alchemy Base อยู่ที่สิงคโปร์ตอนนี้ แล้วก็เอ่อ commercialize เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าสมมติพี่ๆสื่อมวลชนไปทานข้าวที่ร้านอาหารที่เป็น ร้านอาหารชื่อดังที่ทำข้าวมันไก่ในสิงคโปร์ข้าวทุกชามเนี่ยใส่ Alchemy Fiber Alchemy Fiber สามารถทำอะไร Alchemy Fiber สามารถช่วยลดการ spike ของเอ่อ จี ไอ นะคะก็คือว่า glucose index เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถทานข้าวขาวโดยที่รสชาติเหมือนเดิมเดะนะคะโดยที่ sugar จะไม่ spike น้ำตาลจะไม่ spike อันนี้ก็คือทำให้ มันอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับประกันยังไงเหรอ แต่อันเนี้ยมันคือเกี่ยวกับ longevity หรือว่าการใช้ชีวิตของคนที่คุณสาพูดมาถึงเมื่อกี้ เราไม่ได้มองภาพ business ของประกัน directly อย่างเดียว แต่เรามองถึงองค์รวมของ ecosystem ของสุขภาพที่คนจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและยาวนานยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อีก point หนึ่งก็คือเรื่องของ aging society นะคะ ตัวหนึ่งที่เราเอ่อเป็นเป็นลูกรักของเราเลย เป็นลูกรักของ Fuchsia Venture เลยก็คือ Health at Home ก็คือ on demand caregiver เราอายุเยอะขึ้น เรามีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะขึ้น เราบางทีอาจจะมี down time มีแบบไปผ่าตัดสะโพกอะไรเงี้ย เราก็ต้องการคนที่จะมาดูแลรักษาเราที่บ้านอาจช่วงเวลาหนึ่ง แต่ตอนนี้ Health at Home ก็มุ่งไปข้างหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีเปิด Care Center ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็คิดว่ามันเป็นภาพที่สามารถทำให้เราสามารถบริการแล้วก็ดูแลลูกค้าเราได้ครบวงจร On demand แปลว่าอะไร On demand คือสามารถทำ matching เหมือน Uber for nurses อย่างเงี้ยค่ะ เหมือน Grab for nurses คือเราสามารถอยากได้พยาบาลมารักษาเรา เราสามารถเอ่อ matching กับโรคที่เราเป็นนะคะ หรือโรคที่ญาติของเราเป็น แล้วก็หาคนที่เอ่อ proper หรือว่าคนที่เหมาะสมในการดูแลเราตรงนั้นเข้ามา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการ fulfill ecosystem นะคะ ซึ่งเอ่อ Fuchsia Venture เนี่ยก็เอ่อมีความมุ่งเน้นในการที่เราจะเอ่อพัฒนาด้านนี้ต่อไป
เนี่ยถามว่ามีไหมต้องมี นะ เอ็ม ที แอล ยังมีเรื่องของคนยังมีเรื่องของสาขายังมีเรื่องของระบบทั่วไปในการที่คนสามารถที่จะติดต่อเข้ามา service ได้แต่เรื่องของการที่ใช้เทคโนโลยีใช้ Data ใช้ skill นะเป็นเรื่องที่เราต้องทำให้คนเหล่านี้เนี่ยพร้อมที่จะตอบโจทย์ได้ ในหลักการเนี่ยนะครับแล้วเวลาที่เราพูดเนี่ยไม่ได้เป็นการรองรับอย่างเดียวเรากำลังพูดถึงแม้แต่คนที่เป็น แนวหน้าเนี่ยคือ front ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ agent ก็ดีหรือทางโบรกเกอร์ต่างๆที่เป็น partner กับ เอ็ม ที แอล นี่นะครับก็สามารถที่จะต้องใช้และก็อธิบายได้มากขึ้นในเรื่องพวกนี้ขึ้นมาของการความคุ้มครองสุขภาพนะฮะแล้วก็พยายามที่จะตอบโจทย์ให้ได้ตรงขึ้นนะครับจริงๆยังมีไอ้ตัวหลายๆอย่างที่ เอ็ม ที แอล ทำไปเช่นเรื่องของ เอ็ม ที แอล Click นะฮะผมเรียนตามตรงนะครับว่า จริงๆมันเป็น test case ของ เอ็ม ที แอล นะฮะที่ เอ็ม ที แอล ทำให้ตัวแพลตฟอร์มขึ้นมาภายใต้ช่วงของก่อนโควิดที่จะฮิตเมื่อปี ก่อนปีหกสามเนี่ยนะครับเราต้องยอมรับเลยว่าโควิดเองเนี่ยนะฮะก็มีผลกระทบกับบริษัทประกันเยอะแยะไปหมดอย่างที่พวกเราเห็นตามข่าวแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโควิดก็ผมก็ได้อานิสงส์มาเยอะนะเรื่องของ adoption rate ของการที่คนใช้ เอ็ม ที แอล Click เนี่ยจากเดิมที่เป็นหลักหมื่นเนี่ยขึ้นมาเป็น เจ็ดแสน กว่าเนี่ยนะครับเพราะว่าคนก็มีความรู้สึกกลัวแล้วก็หลังจากที่จากกลัวเนี่ยกลายเป็นเริ่มใช้แล้วเราก็เรียนไปด้วยเราก็รู้เลยว่าพอเราทำเนี่ยนะฮะ เอ็ม ที แอล Click ไม่ได้ พร้อม อย่างที่เราคิดไว้เนี่ยนะครับท่อตันนะฮะหมุนอยู่ตลอดเวลาหรืออะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในการที่ปรับแต่งเรื่องของ agility เรื่องของการที่ว่าเราก็เองเราก็สามารถที่จะ เรียนรู้แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ต่างๆอะไรที่ใช่เราก็ใส่อะไรที่เป็นเรียกว่า nice to have นะฮะก็อาจจะไม่ใช่ต่อไปในสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่ให้เห็นภาพเราเองเนี่ยมีการพัฒนาแม้แต่เรื่องของ preventive ที่เราพูดกันมานานนะฮะเราทำออกมาที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ เอ็ม ที แอล ให้กับคนลองใช้ดูนะฮะในแง่ของสุขภาพในแง่ของการวิ่งการออกกำลังกายอย่างที่เห็นในทางด้านด้านซ้ายมือ ด้านขวามือด้านขวามือของเนี่ยนะครับตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี้อันนี้ถามว่าไงจริงๆ เอ็ม ที แอล อยากเราอยากจะทำอะไรที่เรียกว่า personalize มากขึ้นเรื่อยๆนะครับและถ้าเราสามารถที่จะเห็นค่าของแต่ละคนได้ชัดเจนมากขึ้นว่าตัวเขาเนี่ยสุขภาพเป็นยังไงการออกกำลังกายของเขาเป็นยังไงเนี่ยเราจะทำออกมาในรูปแบบที่เป็น dynamic pricing ของ health ได้มากขึ้น เพราะจริงๆแล้วหลักการเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแค่ตัวฟีเจอร์ของแบบประกันตอบโจทย์ในความต้องการเฉพาะตัวนะครับราคาเบี้ยก็จะตอบโจทย์ไม่ใช่เป็นไปในปัจจุบันที่ว่าอิงกับแค่ของอายุ ว่าอายุมากขึ้นนะฮะเบี้ยก็จะนะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นภาพนะฮะจริงๆมันมีอะไรอีกเยอะแต่ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้เห็นจริงๆว่าความตั้งใจของเมืองไทยประกันชีวิตหรือ เอ็ม ที แอล เนี่ยก็คือว่าเราอยากจะเป็น health provider ที่เราต้องการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ในเรื่องของความคุ้มครองสุขภาพนะครับแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของชีวิตนะฮะประกันชีวิตเพราะเราคือบริษัทประกันชีวิตด้วยนะครับ แต่ว่าเราอยากจะเน้นในเรื่องของความคุ้มครองสุขภาพนี่นะครับให้ตอบโจทย์กับคนไทยทุกคนให้ได้ในความตั้งใจของเรา นะครับโดยที่ใช้องค์มวลประกอบต่างๆที่ได้กล่าวมาแต่ต้นเนี่ยนะครับคร่าวๆเนี่ยให้เห็นภาพเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ทั้งในมิติของการที่ว่า ป้องดูแลก็คือว่าการที่ risk management ตั้งแต่แรกหรือการที่เป็นตัวแนวทางในการที่ป้องกันก็คือ protection ต่างๆคือแบบประกันแล้วก็แน่นอนนะครับสร้างความยั่งยืนก็คือการดูแลในเรื่องของ service การที่ล้อไปกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องไปเนี่ยนะครับก็นั่นคือความตั้งใจของพวกเรา